สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สองร้อยสิบ คำถามถามว่าหลังเกษียณส่งมาตรา สามสิบเก้า มาตลอด จนปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ควรส่งต่อไปอีกนานเท่าไร หรือถ้าเลิกส่งจะได้เงินคืนไหมคะ ผมตอบตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงที่ถามว่าควรส่งต่อไปอีกนานเท่าไหร่ ก็คงจะตอบเหมือนกับทุกคำถามที่ถามมาแนวนี้ครับ ถ้าคำถามถามว่าควรหรือไม่ควร คำตอบก็คือ ไม่สามารถตอบได้ครับ คือถ้าผมตอบไปแล้ว แล้วคุณไปทำตามที่ผมตอบ แล้วต่อมาคุณรู้สึกไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ผมแนะนำไป เดี๋ยวคุณก็จะมาโทษหาว่าผมแนะนำสิ่งที่ไม่ดีให้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย มันจะบอกว่าดีหรือไม่ดีเนี่ย คงจะบอกไม่ได้นะครับ บางทีดีสำหรับผมอาจจะไม่ดีสำหรับคุณ หรือสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ดี มันอาจจะดีสำหรับคุณก็ได้ ดังนั้นตัดสินใจแทนกันไม่ได้นะครับ คุณก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าคุณอยากเป็นผู้ประกันตนต่อไปอีกไหม ถ้าคุณอยากเป็น เขาก็เปิดโอกาสให้เป็นไปได้ตลอดชีวิตนะครับ ตราบใดที่คุณยังเป็นผู้ประกันตน สิ่งที่คุณจะได้ก็คือความคุ้มครองจากการเป็นผู้ประกันตนนะครับ ผมว่าคุณคงจะศึกษามาพอสมควรแล้วก่อนที่จะสมัครมาตรา สามสิบเก้า ว่าการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยมีความคุ้มครองอย่างไรบ้าง คุณได้อะไรบ้าง ผมว่าคุณควรจะศึกษามาพอสมควรแล้วนะครับ ดังนั้นผมคงจะไม่อธิบายในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของมาตรา สามสิบเก้า นะครับ เพราะถ้าอธิบายกันจริงๆเนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะมากนะครับ ว่ามาตรา สามสิบเก้า ได้ยังไงเบิกอะไรยังไงคำนวณอะไรยังไงเนี่ยนะครับ มันมีตั้งหลายกรณีนะครับ ดังนั้นก็ให้ทราบคร่าวๆว่าถ้าคุณยังเป็นผู้ประกันตนอยู่ก็คือได้ความคุ้มครองจากการเป็นผู้ประกันตนนั่นแหละนะครับ หรือถ้าคุณตัดสินใจลาออก คุณก็จะมีความคุ้มครองในบางหมวดต่อไปอีกไม่เกิน หก เดือนนะครับ และเมื่อคุณลาออกจากการเป็นผู้ประกันตน และอายุคุณเนี่ยมากกว่า ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์แล้ว คุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปรับเงินกรณีชราภาพนะครับ ที่คุณใช้คำว่าเงินคืนนะครับจริงๆเนี่ยจะบอกว่าเป็นเงินคืนเสียทีเดียวก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเงินส่วนนี้เขาเรียกว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเคยส่งให้กับประกันสังคมไป แล้วเราจะเอาคืนทุกบาททุกสตางค์นะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมว่าระบบประกันสังคมเนี่ยคงจะอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าในตอนที่เราเป็นผู้ประกันตนเนี่ยเราก็มีความคุ้มครองบางทีเราไปใช้สิทธิประโยชน์นะครับ ประกันสังคมเขาก็จ่ายเงินให้มาโดยตลอดแล้วสุดท้ายเนี่ยเรายังจะไปเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราส่งให้กับประกันสังคมด้วยเนี่ย มันก็คงจะไม่ไหว ดังนั้นครับเงินที่จะได้ไม่ใช่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายให้กับประกันสังคมนะครับ อย่างเช่นมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยเราจ่ายเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ไม่ได้หมายความว่าเอาเงิน สี่ร้อยสามสิบสอง บาททุกเดือนเนี่ยที่ไป ให้กับประกันสังคมเนี่ยเอามาให้เราทั้งหมดนะครับ แต่เป็นเงินที่ถูกกันเอาไว้ที่เรียกว่าเงินส่วนชราภาพนะครับ ก็คือเป็นเงิน หกเปอร์เซ็นต์ จากเงินสมทบทั้งหมด คือเงินสมทบเนี่ยถ้าเป็นมาตรา สามสิบสาม ก็มีทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างก็คือเรา นายจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะถูกกันเป็นกรณีชราภาพอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งครับ เราเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชราภาพเป็นบำนาญแต่เราออกจากการเป็นผู้ประกันตนเสียก่อน หรือว่าเราเสียชีวิตไปเสียก่อนยังไม่เกิดสิทธิ์ เป็นบำนาญเลยนะครับ คือคนจะได้เป็นบำนาญเนี่ยต้องส่งเงินสมทบอย่างน้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ สำหรับคนที่ส่งไม่ถึงเนี่ย ก็ไม่มีสิทธิ์ได้บำนาญ เมื่อไม่มีสิทธิ์ได้บำนาญประกันสังคมก็จะคืนเงินส่วนนี้ให้กับคนที่ไม่มีสิทธิ์ได้บำนาญนะครับ แต่คนที่มีสิทธิ์ได้บำนาญเนี่ยก็คือจะได้บำนาญไปก็จะไม่เกี่ยวกับเงินที่สะสมแล้วเราจะสะสมมากสะสมน้อย ไม่เกี่ยวกับบำนาญแล้ว บางทีเรารับบำนาญไปยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของจำนวนเงินที่เราสะสมเราเสียชีวิตไปก่อน ก็คือเสียชีวิตไปก่อนครับ เงินที่สะสมไว้ทั้งหมด ก็เป็นของส่วนกลางใช้ประโยชน์สำหรับสมาชิกทุกคนนะครับ หรือถ้าเรารับบำนาญไปเกินยอดที่เราสะสมเอาไว้แล้ว ประกันสังคมเขาก็ไม่ได้มาแคร์นะครับว่าเรารับเกินยอดที่สะสมเอาไว้แล้ว เขาก็ยังจ่ายให้กับเราทุกเดือนตลอดชีวิตนะครับ คือถ้าตามปกติแล้วเนี่ย จะใช้เวลาในการรับบำนาญอยู่ประมาณสัก สี่ ปีกว่าๆเนี่ย ยอดที่เรารับไปจากประกันสังคมก็จะเริ่มแซงยอดสะสมที่เป็น หกเปอร์เซ็นต์ ทั้งของเราของนายจ้างแล้วนะครับ นอกนั้นก็คือจะเป็นภาระที่ประกันสังคมต้องไปหาเงินมาให้ได้ เพื่อที่จะจ่ายให้เราไปตลอดชีวิตนะครับ นี่คือส่วนที่เราจะได้ถ้าเรา ลาออกนะครับ ส่วนจะได้เป็นจำนวนเท่าไหร่เนี่ยผมคงจะบอกไม่ได้เพราะว่าข้อมูลของคุณให้มาไม่ค่อยชัดเจนนะครับ อย่างแรกคุณบอกว่าหลังเกษียณก็ไม่รู้ว่าเกษียณเนี่ยเกษียณตอนอายุเท่าไหร่เสียณ อ่า เกษียณห้าสิบ เกษียณห้าสิบห้า เกษียณหกสิบ หรือเพิ่งจะมาเกษียณเจ็ดสิบ ก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ส่งมาตรา สามสิบเก้า มาตลอด หลังเกษียณก็เลยไม่รู้นะครับว่าส่งมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยทั้งหมดกี่ปีนะครับ แล้วก็คุณเริ่มทำงานครั้งแรกอายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้อาจจะเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี หรืออาจจะมาเริ่มตอนอายุเกือบจะหกสิบแล้ว ไม่มีข้อมูลตรงนี้ให้ ดังนั้นก็คงจะบอกตัวเลขให้ไม่ได้นะครับ แต่ คร่าวๆนะครับถ้าหากว่า เอาเป็นสมมุติก็แล้วกันเนาะจะบอกว่าคร่าวๆก็คงไม่ได้เพราะว่าข้อมูลของคุณไม่มี สันนิษฐานก็แล้วกันนะครับถ้าคุณเนี่ย เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม รวมกับมาตรา สามสิบเก้า เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน และ ในช่วง ห้า ปีมานี้ครับคุณเป็นมาตรา สามสิบเก้า มาโดยตลอดถ้าคุณตัดสินใจลาออกครับคุณจะได้บำนาญ สูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ คุณจะได้ยอดนี้ก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยมีการนำส่งเงินสมทบมาตั้งแต่เขามีการเรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพก็คือ ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับถ้าคุณส่งมาทุกเดือน ไม่รู้แหละครับว่าทุกเดือนเนี่ยเป็นมาตรา สามสิบสาม อยู่กี่เดือนมาตรา สามสิบเก้า อยู่กี่เดือนแต่ว่ารวมกันแล้วคือคุณส่งมาทุกเดือนตั้งแต่มีการเรียกเก็บเงินสมทบส่วนชราภาพคุณจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับหรือถ้าคุณมาเริ่มช้ากว่านั้นคุณก็จะได้น้อยกว่านั้นนะครับอันนี้คือสันนิษฐานนะครับหรือบางทีคุณอาจจะมีสัดส่วนของการเป็นมาตรา สามสิบสาม อยู่ในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายด้วยคุณก็อาจจะได้มากกว่านี้นะครับอาจจะได้ สองพัน สามพัน ก็เป็นไปได้นะครับก็คร่าวๆนะครับสำหรับตัวเลขเนี่ยคงคิดให้ไม่ได้จริงๆนะครับเอาเป็นว่า คุณไปตัดสินใจเอาเองนะครับว่าคุณจะไปต่อหรือลาออกครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญคลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ